แจ้งข่าวดี 11 พฤศจิกายน 64 นี้ รัฐเตรียมโอนเยียวยาให้อีกคนละ 5,000 ถึง 10,000 บาท สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนประกันสังคมนะคะ มาตรา 33 39 และ 40 นะคะที่อยู่ใน 29 จังหวัดที่อยู่ใน 9 กลุ่มกิจการได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่รัฐบาลนะคะได้มีการประกาศแจกเงินเยียวยาในช่วงที่ผ่านมานั้นนะคะ และใครที่ยังไม่ได้เงินบ้างขอเสียงคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันที่ 11 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะ ใครบ้างที่ยังไม่ได้เงินนะคะ รีบเช็คสถานะตัวเองด่วนเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ www.go.th ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ตอนนี้สถานะอัปเดตเป็นสีเขียวแล้วก็พร้อมโอนเงินในวันที่ 11 พฤศจิกายน 64 นั้นนะคะ ก็เตรียมตัวรับเงินกันได้เลยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะไม่ใช่กลุ่มที่เป็นผู้ทบทวนสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นานแล้ว แต่ว่าเงินยังไม่เข้านะคะ สถานะเขียวแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินเลยสักงวดเดียวนะคะ ก็เช็คสิทธิ์ด่วนเลยนะคะว่าการโอนเงินนั้นจะโอนได้เมื่อไหร่นะคะและถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ขึ้นสถานะว่าจะมีการโอนเงินก็ให้รอในรอบถัดไปนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะมีการแจ้งโอนวันไหนนะคะยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตามสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ช่วยตรวจสอบสถานะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองเรื่อยๆ ซึ่งคนที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะคะ ที่ยังไม่เคยได้เงินเลยนะคะ ก็จะได้รับ 10,000 บาทรวดเดียวนะคะ และคนที่อยู่ใน 16 จังหวัดหลังนะคะ ก็จะได้รับรวดเดียวเหมือนกันนะคะ 5,000 บาทค่ะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 เท่านั้นนะคะ ที่อยู่ใน 29 จังหวัดแล้วก็ 9 กลุ่มกิจการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมานั้นนะคะ รัฐบาลก็แจกเงินเยียวยา 2 เดือนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เงินเนาะโอเคนะคะ ก็ตามสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ อยากสอบถามหรือว่าสงสัยในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามบุ๋มกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าบุ๋มเห็นคอมเมนต์นะคะ บุ๋มก็จะมาตอบให้นะคะ ที่บุ๋มไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็คือไม่เห็นคอมเมนต์นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะพิมพ์คำหยาบคายหรือว่าอาจจะพิมพ์ตกพิมพ์อะไรไปเพจเขาจะซ่อนอัตโนมัตินะคะ อันนี้บุ๋มก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บุ๋มไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ของทุกท่านได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี